สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นของ Honda GX35 นะครับ ตัวนี้ เอ่อ หมุนไอ้ไม่ได้นะ หมุนห่างไม่ได้นะ ก็เราใช้เป็น เอ่อ เอ็นตัดหญ้านะครับ ของ Maruyama นะครับ พร้อมตลับ อันนี้ผมใส่ไว้ประมาณ สี่ เมตร ข้างในนะ ขดไว้ข้างใน ลักษณะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือถอดออก จะเป็นถ้วย ถอดออกนะครับ แล้วก็ผมก็อาจจะระบีตัวนี้ใหม่ ไม่รู้ว่าตอนแรก เออเขามีมาให้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เลยอัดเพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วก็นี่ครับ ประกอบเสร็จ เติมน้ำมันน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่องมาแรกๆไม่มีนะ เราต้องมาเติมเอง ก็เห็นไปดูเขาแนะนำเป็นตัวเนี่ยมั้ง ตัว ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เติมประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร ก็เรียบร้อยครับ เติมไปแล้ว แล้วก็น้ำมันผมเติมไว้ <laughs> จริงๆเขาให้เติมแค่ หกร้อย หกร้อย มิลลิลิตร ผมเติมไป เจ็ดร้อย นะครับ ก็คือเต็มเลย เนี่ย ผมเติมเลยขีดมา หกร้อย มิลลิลิตร ก็เดี๋ยวเราไปลองตัดดูนะครับ ก็ลองสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะมีปุ่มนี่นะครับ ปุ่มปลดแจ็ค กองเกิงนะครับ สายเฟืองสายไฟอะไรเรียบร้อยครับ สวยงามมาก เนื้องานดี สมกับราคา เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน แปดพัน รวมส่ง ก็ถือว่าโอเคครับ เนื้องานดีมาก อันนี้ก็จะเป็นสายสะพาย มีปลดไว้ด้วย พอดี ไปเดี๋ยวเราไปลองตัดกัน